สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ค่ะคลิปนี้ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นการหาลัคนาตามโหราศาสตร์ตะวันตกสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนา แล้วก็ ยังไม่ทราบว่าหาลัคนายังไงเนี่ย ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทาง ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday นะคะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือว่าความรักค่ะ สุขภาพขอให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะสำหรับปีนี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 8 ไม้เท้านะคะ มี 5 ถ้วยค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็มี 10 เหรียญนะคะ1ไม้เท้าค่ะ 6 ไม้เท้าค่ะ The Fool นะคะ 7 ไม้เท้านะคะ The Tower แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Queen of Pentacles ค่ะ การมองว่านะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถพลิกวิกฤตกลายมาเป็นโอกาส แล้วก็พัฒนาทุกอย่างเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ The Tower ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออะไรที่แบบมาแบบด่วนๆ ฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ ในบางรายอาจจะหมายถึงการตกงานหรือว่าเป็นการที่มีการปรับเปลี่ยนในองค์กรแบบฉับพลันเนาะ อยู่ดีๆต้องย้ายไปทำในสิ่งที่แบบเราไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกไม่ค่อยเต็มใจนักอะแต่คุณทำอะไรกับมันไม่ได้นะคะ 7ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ตามมาว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ งานมันเหมือนจะพุ่งเข้าหา แล้วแบบว่าเรามีขาดความพร้อม เราอาจจะงงๆอยู่เนาะ แบบเหมือนแบบเราเพิ่งแบบย้ายองค์กรมา หรือว่าแบบเพิ่งทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับเราจะต้องมานั่งเรียง priority อะค่ะ เรียงความลำดับความสำคัญเนาะว่า อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเนี่ยเราจะแก้ไขกับมันยังไงเงี้ยต้องตั้งกลับมาตั้งสติอีกครั้งนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ ตาลมองว่าคุณสามารถปรับตัวได้นะ คุณจะมองโลกในแง่ดีค่ะ แล้วก็กล้าเสี่ยงมั่นใจในตัวเองไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ เป็น 8 ไม้เท้าค่ะ ลูกตาเชื่อว่านะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาเนี่ย คุณสามารถขยับขยายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีได้ Ace of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณมี passion ในการลงมือทำอะไรใหม่ๆ ต่อให้ตกงานเนาะ คุณก็จะสามารถหางานใหม่ได้นะคะ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้อย่างที่แบบคุณต้องการ 5ถ้วยขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะมีความเศร้าอยู่ในใจลึกๆเนาะมันเหมือนแบบสิ่งที่คาดหวังไว้อะค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการสัก 100% แต่ลูกตาลอยากให้ชาวราศีกุมลองดูที่หน้าไพ่นะคะ5ถ้วยเนี่ย3ถ้วยมันล้มไปแล้วก็จริงแต่ยังมี2ถ้วยที่ตั้งดีอยู่นะคะแต่มองว่าคุณเองอะค่ะจะมีความเศร้าอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะตาลอยากให้คุณลองมองโลกในแง่ดีมากขึ้นกว่านี้นะคือหมายถึงว่าตอนนี้คุณก็โอเคแหละแต่ว่าในใจลึกๆอะมันแบบเหมือนมันมีความเศร้าอยู่ข้างในนะคะแต่เศร้าไปมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะสำหรับเรื่องของการงานเนาะแล้วก็การเงินมันอาจจะผิดแผนอะไรไปจากเดิมที่เราตั้งความหวังไว้อะค่ะแต่ถามว่าคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม9ไม้เท้านะคะขึ้นมาเนี่ยตาลมองว่าการงานแล้วก็การเงินของคุณอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมได้เนาะแต่มันยังมีความระแวงอยู่ข้างในใจนะคะคุณอาจจะแบบ ข้างหน้าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเหมือนตันก็ได้นะเหมือนกับว่าอยู่ดีๆแบบตันเองเป็นพนักงานโรงแรมอะค่ะตอนแรกเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะดีเนาะพอโควิดมาเราก็แบบ ลังเลสงสัยอะว่าแบบต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่า10เหรียญนะคะ6ไม้เท้าแล้วก็ตัวของQueen of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยแต่มองว่านะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จค่ะ10เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงธุรกิจครอบครัวนะคะหรือว่าการได้รับเงินก้อนก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนของ6ไม้เท้าแล้วก็ Queen of Pentacles ค่ะความสำเร็จรอคุณอยู่ขอให้ชาวราศีกุมนะคะมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแต่มองว่าการประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องการงานแล้วก็การเงินของคุณในช่วงนี้มันไม่ได้มาจากโชคช่วยค่ะแต่มันมาจาก ความมุ่งมั่นตั้งใจคุณมีสติมากขึ้นแต่มองว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะช็อกไปแป๊บหนึ่งอะพอมาตั้งสติได้คุณก็สามารถขยับขยาย ทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะในด้านการเงินนะคะช่วงที่ผ่านมา The Tower ขึ้นมาตันเชื่อว่าแบบคุณอาจจะมีแบบ ค่าใช้จ่ายที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอาทิเช่นพวก ค่า ซ่อมรถค่า ซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่เข้ามาด่วนๆให้คุณแบบเสียเงินอะแล้วคุณรู้สึกว่าแบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับคุณทำไมเกิดขึ้นกับฉันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็7ไม้เท้าขึ้นมานะคะตันมองว่ามันเหมือนแบบค่าใช้จ่ายหรือว่าการแบบการงานมันเข้ามาพร้อมๆกันนะมันเลยให้คุณต้องเรียง priority ในการใช้เงินนะ The Fool นะคะมันอาจจะเป็นการที่เราอะ ช้อปปิ้งเก่งก็ได้นะเหมือนเราเจ้าสำราญบางทีเราอาจจะไม่ได้ระแวดระวังอะเราใช้เงินไปก่อนล่วงหน้าเนาะแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการเงินมันจะดีขึ้นไหมตาลเชื่อว่าแปดไม้เท้าเป็นไพ่ตรงกลางเนี่ยมันหมายถึงการที่ขยับขยายทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีในบางคนเนี่ยอาจจะมีการลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะทำธุรกิจใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็น ธุรกิจที่ทำกับครอบครัวเนี่ยตาลเชื่อว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามีความไม่มั่นใจอยู่นะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะไปในทิศทางที่ดีมากๆ การเงินของคุณจะในเดือนนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการเรียนนะคะ The Fool แล้วก็7ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้น้องๆเองอาจจะเหมือนกับใช้ชีวิตแบบลันลาปาจังโกะนิดนึงนะ มีความแบบ happy ตัวของแบบตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบ เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนเราอ่ะจะแบบ ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องเรียนมากเกินไปเนาะระวังเรื่องของ The Tower ขึ้นมาด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมี Quiz Test มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ย Tower มันบ่งบอกว่าแบบ มันน่าจะแบบหนักหน่วงนะ บางคนอาจจะสอบตกเลยก็ได้นะคะ หรือว่าแบบโอ้ยครั้งนี้ได้ศูนย์จ้าอะไรเงี้ย มันมาแต่ว่ามันอาจจะเป็นการที่แบบมัน quiz test มาแล้วเราทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังไว้นะคะ จริงๆแล้วการเรียนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลานะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ แต่ถ้าถามว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ตามมองว่าน้องๆจะตั้งสติได้ค่ะ รู้สึกแบบขยันมากขึ้นนะคะ มีความแบบกระตือรือร้นมากขึ้น มีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีค่ะ อาจจะมีพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวมาช่วยกันติวให้ก็ได้นะ แล้วถามว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ การเรียนของเราประสบความสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าอยากให้ขยันแล้วก็ตั้งใจให้มากกว่านี้เนาะเมื่อเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราแบบลัดลาประสังโกะมากค่ะทำให้มันพลาดไปได้ แล้วบางทีเนี่ยไอ้ความพลาดของเราอะค่ะ มันทำให้มันมีความรู้สึกเศร้าอยู่ข้างในเนาะ เพราะว่าคือสมมุติอย่างเงี้ย เอาง่ายๆเลย ถ้าแบบว่าจะได้ A อย่างเงี้ยมันสมมุตินะมันต้องได้ 80 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบ quiz test นะ5คะแนนแล้วว่าเราไม่ได้อะนึกออกไหมมันจะกลายเป็นความเครียดความกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้เราทำได้ อาจจะคำนวณมาแล้วว่าแบบต่อให้แบบทำได้เต็มนะก็ยังแบบยังได้เกรดอย่างที่เราต้องการเกรด A ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเศร้าได้แต่ว่าพี่ตาลเชื่อว่าถ้าน้องๆพยายามมากพอค่ะมันสามารถขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเรื่องการเรียนด้วยละกันนะคะในด้านของความรักนะคะคนโสดชาวราศีกุมค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูหรือว่าจะเป็นคนธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณค่ะอาจจะเจอจากในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าการเดินทางหรือว่าจะเป็นในส่วนของคนในครอบครัวแนะนำมาก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการพัฒนาขยับขยายเป็นอีกทางที่ดีค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ The Tower ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าในบางคู่เนี่ยอาจจะมีการแบบถกเถียงกันทะเลาะกันจนแบบพลั้งปากในการแบบเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมท่านั้นอ่ะมันเหมือนเราใช้อารมณ์อ่ะบางทีมันเหมือนกับ มันไม่ได้เป็นเหตุผลซะ 100% อยู่ดีๆก็อยากเลิกค่ะก็แบบพลั้งปากไปนะคะแต่ถามว่ามันมีโอกาสในการกลับมาง้อยงอนกันได้ไหมนะคะกลับมาเป็น แฟนกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่าแต่เชื่อว่าสามารถทำได้นะคะ8ไม้เท้าขึ้นมาค่ะมันมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้ว5ถ้วยขึ้นมามันบ่งบอกถึงสภาวะในการน้อยอกน้อยใจเนาะหรือว่าคุณเองอาจจะรอคอยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาง้อฉันสักทีเนาะแต่ถามว่าเดือนกุมภามีโอกาสแบบง้อกอนกันได้ไหมนะคะก้าวไม้เท้าขึ้นมาค่ะแต่มองว่าง้อกันได้อย่างแน่นอนแต่บางทีมันก็เหมือนมีความระแวงกันอยู่อะค่ะนึกออกไหมว่าแบบว่าความรักครั้งนี้มันจะมั่นคงไหมมันจะสามารถที่จะแบบไปได้จริงๆหรือเปล่ามันเหมือนมีความระแวงกันอยู่นะคะจริงๆแล้วอะค่ะเวลาที่คุณมีปัญหากันนะคะสิ่งที่คุณควรจะทำนะคือคุณต้องเคลียร์ปัญหาเก่าด้วยนะก่อนที่จะกลับมาคบกันนะคะคุณสามารถกลับมาคบกันได้ค่ะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะแล้วก็ทุกอย่างค่ะมันสามารถประสบความสำเร็จได้ในที่สุดมันมีความเป็นครอบครัวนะคะมันมีความที่เราจะกลับมา ประสบความสำเร็จในความรักได้เหมือนกันนะคะถามว่าเริ่มต้นใหม่ได้ไหมเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะตาลมองว่า ช่วงนี้นะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเนาะอาจจะรู้สึกท้อแท้กับความรักที่ไม่ชัดเจนของคุณแต่ถามว่าแนะนำอะค่ะตาลมองว่าไพ่เองอะแนะนำให้คุณอะอดทนนะคะเพราะคุณอะมีโอกาสที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดีอาจจะมีการคอมมิตกันก็ได้นะคะสำหรับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ในด้านของสุขภาพนะคะลูกตาลอยากให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะฟืนไฟนะคะหรือว่าจะเป็นการตกจากที่สูงก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดนะระวังไว้นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ เรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะภาวะที่คุณเครียดวิตกกังวลมากเกินไปบางคนอาจจะปวดหัวไมเกรนเลยก็ได้นะไมเกรนก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญกับอาจจะเป็นพวกมูลนิธิที่ส่งเสริมครอบครัวหรือว่าส่งเสริมเรื่องอาชีพครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีนะคะหรือว่าจะเป็นการสร้างอาคารนะคะสร้างสถานที่นะคะอาจจะเป็นแบบโรงเรียนก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นวัดหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลการสร้างอาคารนะคะคุณอาจจะไปร่วมบุญกับเขาได้นะคะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วค่ะทำเท่าไหร่ทำที่ไหนทำอย่างไรก็ได้ขอให้คุณนะคะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสินเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ